ก่อนอื่นก็ต้องถามทุกท่านว่ายังสบายดีกันอยู่ไหมเอ่ยสบายดีเนาะ ใครได้ทำทานบ้างเอ่ยทุกวันสาธุใครได้รักษาศีลทุกวันสาธุใครได้นั่งสมาธิทุกวันบ้างเอ่ยสาธุ ใครได้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาครบ3ข้อเลยสาธุที่ถามเนี่ยก็ยังเช่นเคยที่ถามเพราะว่าอยากให้ฝึกนึกถึงบุญน่ะคือเราทำบุญเก่งเนาะชาววัดเราเนี่ยคุณทำบุญทุกท่านเนี่ย ทำบุญเก่งมากมีบุญกี่บุญนี่ไปทั่วเลยนะเหนือจดใต้บุญทุกบุญเลยบุญเล็กบุญน้อยเนี่ยทำกันเก่งแต่ถ้าเกิดอยากจะให้สมบูรณ์ยิ่งกว่านี้เนาะ ต้องนึกถึงบุญให้เก่งด้วยนึกถึงบุญเนี่ยคือต้องฝึกนึกทุกวันหรือนึกทุกช่วงก็ได้ที่ว่างๆเนี่ยอย่าปล่อยให้จิตมันฟุ้งซ่านเนาะมีอุปการะนะ นึกถึงบุญเนี่ยมีอุปการะอุปการะอันดับแรกก็คือในวันที่เราเจ็บป่วยในขณะที่ว่าไปทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะต้องอยู่บนเตียงคนป่วยอยู่ที่บ้านจะนั่งรถจะเดินเหินอะไรต่างๆไม่สะดวกแล้วจะมา ร่วมงานบุญในพิธีกรรมที่มีคนมาเยอะๆก็ลำบากต้องพักผ่อนรักษาสุขภาพอยู่ที่บ้านของเราหรืออยู่ที่โรงพยาบาลช่วงนี้แหละจะเป็นอุปการะอย่างแรกคือในช่วงที่เราเจ็บป่วยเนี่ยเราจะ นึกถึงบุญเก่าๆนึกถึงบุญเก่าแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่เราได้ศึกษามานึกถึงบุญเก่าบุญก็เพิ่มขึ้นไงบุญมีก่อนทำขณะทำหลังทำอุปการะข้อที่2ข้อแรกเนี่ยเหมือนข้อสอบ midterm ข้อ2นี่เหมือนข้อสอบ final สอบปลายภาคเลยนะวันสุดท้ายที่เราจะต้องเดินทางทุกคนเนี่ยนะ จะต้องเดินทางจากโลกนี้ไปเนี่ยช่วงที่เจ็บป่วยทุกขเวทนาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดใจไปอยู่กับปัญหาครอบครัวลูกหลานงานการต่างๆโอ้วุ่นวายใจอยู่ไม่เป็นสุขอย่างเงี้ยมันก็โอ้สุ่มเสี่ยงนะแต่ถ้าเกิดใจอยู่กับบุญที่เราเคยทำมาละ โอ้หลับตานึกเป็นฉากๆเลยนะองค์พระเนี่ยสร้างไปตั้งกี่องค์เนี่ยลานธรรมก็สร้างเสาแก้วก็สร้างวิหารคดก็สร้างเสาค้ำฟ้าก็สร้างโมดุลก็สร้างเจดีย์ก็สร้างสภาก็สร้างวิหารหลวงปู่ก็สร้างโบสถ์ก็สร้างสร้างเต็มไปหมดเลยบางท่านเคยมาบวชโอ้โหนึกถึงบุญบวชนะใจชุ่มชื่นเบิกบานบางท่านนี่สนับสนุนกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นตักบาตรระดับ100รูปพันรูปหมื่นรูปแสนรูปโอ้โห ภาพชัดเจนอยู่กับความปลื้มช่วงท้ายของชีวิตใจผ่องใสใจมีกำลังแล้วดียังไงถ้าเกิดยังไม่ถึงคราวนะยังไม่ถึงคราวบุญเก่าได้ช่องรวมกับบุญใหม่ หายป่วยแต่ถ้าเกิดมันถึงเวลาแล้วจะต้องเดินทางมันก็มั่นใจแล้วนะ ใจใสขนาดนี้จะไปไหนได้ก็ต้องไปที่พักกลางทางเนาะดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเนี่ยอย่างนั้นนะเนี่ยนึกถึงบุญให้ได้อย่างเนี้ย